สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีพี่น้ำขิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของพี่น้ำขิงเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวจะมาย้ำนะครับแนวทางของพี่น้ำขิงเป็นโค้งสุดท้ายเป็นเลขสูตรคำนวณเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องด้วยวันนี้มาวงกลมให้เลย
ค่ะมาวงกลมให้เลย
เอ่อมาวงกลมแล้วก็มาเน้นให้เลยนะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเป็นการย้ำตัวเลขของพี่น้ำขิงเนาะนะครับตอนนี้อาสมก็อาสมโลกยาก็กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้กำลังปูกระเบื้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะกำลังปูกระเบื้องกำลังเอ่อปรับปรุงเพื่อจะให้ทันวันที่เจ็ดตุลาคม
อืม ครับครับผมก็
ค่ะ
และองค์ปู่ก็ได้ฐานใหม่แล้วเนาะค่ะ
คือ
ได้ได้ทานใหม่แล้วค่ะ
เออสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ให้ เอฟ ซี ดู
เออนี่เออๆๆ
ก็ได้
เออฐานใหม่
ฐานใหม่แล้วก็ได้ทำเป็นห้องแล้วก็ปูกระเบื้อง
เออฐานใหม่แล้วก็ทำเป็นห้องเอาไว้ให้คนมาปฏิบัติธรรมเนาะ
ใช่
อืมก็คือรายได้ส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องร่วมกันมาก็คือส่วนหนึ่งเอามาทำวันนี้เนาะ
ส่วนไหน ใช่ค่ะส่วนไหนก็คือเอามาร่วมทำสร้างอาสมเพื่อบูรณะให้เอ่อคนที่เข้ามาได้กราบไหว้
อืม
ในในในที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับครับผมก็คือส่วนใหญ่ก็ทำไว้ให้เข้ามาปฏิบัติธรรมห้องนอนนี่ก็เอาไว้ทำให้พัก
อ่าใช่ค่ะอันนี้ห้องห้องนอนก็เอาไว้ให้คนที่เข้ามา
อย่างงี้ ครับ
ใช่ค่ะให้พักให้อยู่อาศัย
อืมครับครับผมเนาะก็แล้วแล้วก็พี่ขิงเนี่ยมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งก็คือวันที่เจ็ดตุลาจะมีงานบวงสรวงใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอ่าจะมาแจ้งก่อนนะคะตอนนั้นเราได้บอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นการจุดเทียนแต่เราเปลี่ยนแล้วเป็นวันที่เจ็ดตุลาคมเป็นวันออกพรรษา
ครับ
จะมีการจุดเทียนแล้วก็มีกะอ่ามีงานบวงสรวงใหญ่แจกมหาทานแล้วก็แจกมหาทานเนี่ยก็คือเอ่อข้าวสารหนึ่งพันกิโล
โอ้ข้าวสารหนึ่งพันกิโล
ใช่ค่ะแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งเอ่อร้อยเก้าสิบเก้าชุด
ครับ
ค่ะวันนั้นก็จะมีการจุดเทียนคำมีการเอ่อรำบวงสรวง
ครับ
ค่ะประมาณนั้น
ก็คือจะมีพราหมณ์ที่เคยเปิดงานดังๆมาทำพิธีให้
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะพันพันเจ็ดร้อยล้าน
อื
ที่เขาจะมาทำพิธีให้
มครับ ครับครับผมเนาะทีนี้ที่ที่พี่ขิมบอกว่ามันมีในตารางเนี่ยเลขมันสลับตำแหน่งอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเลขสลับตำแหน่งตัวหนึ่งก็คือสามกับแปดที่มันสลับกันแต่ว่าก็ยังมีอยู่ในตารางแค่ว่ามัน
อ๋อหมายถึงในตารางอ๋อ
ใช่ค่ะแค่ว่าใส่ผิดที่แล้วเราจะมาเขียนให้ใหม่
ครับ ครับครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ
แล้วก็จับคู่ให้ใหม่ แต่ไม่เป็นไรค่ะก็จับคู่เหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
ใช่
จับคู่ได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะทีนี้หลังจากปล่อยสูตรสามตัวแล้วพี่ขิงฝันดีไหม
อุ้ยหนูช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอน <laughs> มัวรับโทรศัพท์ <laughs> ใช่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็คือมีคนเข้าเอ่อเขาโทรมาสอบถามเข้ามาสอบถามเรื่องสูตรเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งก็คือแบบเขาก็ยังรออยู่เนาะถ้างวดนี้เข้าเขาก็อาจจะมา
ก็คือ
เรียนสูตรแล้วก็ช่วยช่วยสร้างอาสมด้วยค่ะ
อื มครับครับผมก็คือว่าคนต่อแถวคนต่อแถวมาเรียนสูตรนี่เยอะมากเลย
ติดต่อมา ค่ะก็มีสอบถามเข้ามาค่ะมีสอบถามเข้ามา
อืมสอบถามกันมาเยอะเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าสูตรของพี่ขิงนี่จะถูกสามตัวมาสองงวดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วก็หลักๆนี่ถูกมาประมาณหกงวด
ค่ะ
หกงวดหลุดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะหกงวดหลุดหนึ่ง
ครับครับผม ก็คือของอาสมนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันถูกบนล่างมาหลายงวดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะของครูเบนก็เข้าลักกี้นำโชคก็เข้าเหมือนกัน
อืม บนล่างเหมือนกัน
บนล่างเหมือนกันใช่ค่ะ
อืมครับครับผม เนาะวันนี้ก็จะให้พี่ขิงเน้นย้ำให้สำหรับสูตรสามตัวนะครับผมต้องการบนล่างด้วยใช่ไหมครับพี่ขิง
โอเค อ่า ใช่ค่ะ
อืมครับ
อืม
ก็คือแล้วแต่ท่านผู้ชมมาที่ตัดสองตัวกันไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันสามารถอ่าออกได้ทั้งบนและล่าง
อืม
ที่ว่าเราทำให้แต่ก็บอกก่อนว่าให้เป็นแนวทาง
ครับครับผม
ค่ะให้เป็นแนวทาง
เอาให้เป็นแนวทางเนาะจะถูกจะผิดก็ไม่มีใครรับรู้ได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาดูเอานะครับว่าเลขที่พี่ขิงคำนวณออกมามันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกไหมในงวดนี้เนาะ
ค่ะ
อืมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ขิงคำนวณให้ดูใหม่ตรงที่ว่าตารางนี่มันมันสลับตำแหน่งกันตำแหน่งที่แท้จริงเป็นไงเดี๋ยวให้พี่ขิงคำนวณให้ดูใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทำเลยนะคะ
ครับผม
อืม ปากกาสีหวานมากเลย <chuckles>
โอ้วันนี้เอากระดานมาเลย
กระดานมาเลยค่ะสะดวกอืมน้อยสะดวก
เออมันมันตัวเลขจะได้ใหญ่ๆดีเนาะ เอฟซี
ใช่ค่ะ
จะได้เห็นชัดๆนะครับ
ใช่
นี้ก็บรรยากาศดีนะครับฝนกำลังตกรู้สึกว่าพายุจะเข้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเสียงฝนดังหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็คือทางช่องกับพี่น้ำขิงทำสูตรคำนวณเป็นแนวทางแล้วก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ปั่นใช่ค่ะ มันจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะ
สามตัวหน้า เลขเลขรางวัลสี่ตัวใช่ไหมครับรางวัลละสี่พันใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อรางวัลลอตเตอรี่เหรอ
ค่ะแล้วก็
อ๋ออ๋อครับผมเข้าใจแล้วครับผม
ก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายให้ดูเป็นแนวทาง
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาย้ำเนาะเผื่อ ท่านผู้ชมท่านไหนที่
แต่วันนี้หนูจะย้ำเพราะว่าหนูไปดูแล้ว ออกจากยานตัวเองคือชอบชอบมากเลยสองตัวเนี้ย
โอ
จะไม่ไม่จะไม่เปลี่ยนก็คือชอบสองตัวสองสองตัวนี้มาก
้ เออ ครับผม จะไม่เปลี่ยนใจเลย
ค่ะ ไม่เปลี่ยนใจเลย
อืม
จะตัดตอนนั้นให้ไปเยอะตอนนี้ก็จะตัดเอาแบบเน้นๆเลย
อืม ตัวที่วงกลม ตัวที่เน้นว่าอย่างงั้น
ใช่ค่ะ
อืม แต่ว่าชุดเต็มแอดมินลงให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
หรือว่าถ้าไม่ชอบตัวที่พี่น้ำขิงวง หรือว่าเน้นให้ก็แล้วแต่ชอบตัวอื่นก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม เจ็ดแปดแปดเจ็ด ก็สวยนะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดเจ็ด
อืม
ก็สวยเหมือนกัน
ข้างหลังก็น่าจะเหมือนเหมือนกันหนูชอบเหมือนเหมือนเดิม
อืม เสียดายเนาะ พี่น้ำขิงไม่ได้เอา อั่น ตัวเลขไปนอนเสี่ยงดูเนาะว่าปล่อยเลขไปแล้ว หลังจากปล่อยเลขแล้วฝันดีไหม
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฝันเลยจ้าส่วนมากก็นอนน้อยแล้วก็คำนวณหาสูตรไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อ
คำนวณสูตรไปเรื่อย
อ๋อตอนนี้ก็คือสูตรตัวนี้นี่แม่นแล้ว ยังคิดที่จะหาสูตรเพิ่มอีกใช่ไหม?
ๆก็ ถามเอ่อก็ลองมันก็หนูก็ลอง ลองคิดค้นดูว่าให้มันเขาเขาบอกว่าให้หาเยอะกว่านี้ หนูก็เลยลองลองคิดค้นหกตัว
อ๋อ
แต่แต่แต่ลองดูนะหนูไม่ได้มาเปิดเผยแต่ว่าหนูจะลองดูว่าเข้าจริงหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้กำลังคิดค้นสูตรใหม่อยู่
ค่ะสูตรหกตัวก็คือกำลังดูอยู่ว่ามันเข้าหรือเปล่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้แล้วได้ได้แล้วหกตัว
อ๋อ สูตร หกตัว
ค่ะ
ใช่
อืม แต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดเผยเนาะ
ใช่แต่แต่ถ้าลองจัดลองเรียงดูถ้ามันเข้าก็
<chuckles>
เออ เนาะ สูตร
แล้ว
เอาไหม
หกตัว
แล้วสาม ตัวท้ายมันเหมือนสูตรที่ปล่อยมาไหมคะ สูตร หก ตัว
อ๋อเหมือนกันค่ะข้างหลังอ่ะจะเหมือนกันเลยสามตัวเนี้ยแต่ว่าข้างหน้าจะไม่เหมือน
โอ้ เออ
เหมือน
เออน่าสน
เหมือนคู่ไหนคะ?
เหมือนคู่ เนี่ยค่ะหกศูนย์ห้า
ๆ โอ้ สาม ตัวข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็จะมี สาม ตัวหลัง สูตร หก ตัวคิดค้นขึ้นมาใหม่เลยป๊า
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นแนวทางเดี๋ยวเราเขียนให้ดูก่อนลองดูนะ
ด เออ ๆ ๆ ๆ ลอง ลองดูเนาะ อันนี้เป็นสูตร
เผื่อ
หก ตัว
ใช่ค่ะศูนย์หกตัว
เพราะว่าพี่น้ำขิงนี่เคยพูดไว้ว่า อ อั่น อาสมโรคยาเนี่ย ออกหมดแล้วทุกรางวัล เหลือรางวัลที่ หนึ่ง เออ
อันนี้ให้ดูเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ ครับผม ลองดูเผื่อใครไปเจอ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้สูตร หก ตัวที่พี่น้ำขิงคิดวันนี้ก็ ถ้ามันออกตรง ๆ ก็ถือว่าเป็นบุญของท่านผู้ชมเนาะ เออ สูตร หก ตัวไปเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำนะคะ ก็ให้ลองดูงวดนี้ก่อน
ใช่
เออ
นะคะ
ครับ
เลขมันก็จะออกแปลกๆแต่หนูก็ลองดูเฉยๆว่ามันจะยังไงเผื่อมันเผื่อมันหลุดมา
อืม อื ม
แต่หาซื้อยากอยู่มั้งเลขตัวเนี้ย
เออ อ๋อ ตัวไหนครับพี่น้ำขิง?
<laughs> ก็นี่ไงหกตัวเนี้ยไม่ก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยหกแปดศูนย์หกศูนย์ห้า
หก หกแปดศูนย์ หกศูนย์ห้า อื
ใช่
ม เป็นเลขหกตัว
อัน อันนี้เป็นเลขหกตัว อันนี้หนูลองดูว่าถ้ามันเข้าหรือเปล่าสูตรเหมือนกัน สูตรเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่เปลี่ยนจำนวนเลขเฉย
อืม
แต่ว่าสองสามตัวนี้เน้นให้แค่สองหางใช่ไหมคะวันนี้
อ๋อ
ๆใช่จ้ะ
หกศูนย์ห้าแล้วก็สามเจ็ดห้าสามใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนั้นจับสามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าก็คือมันก็ได้เหมือนกัน เราเอาไป
ไปกลับเอาเนาะ
ไปกลับเอาใช่ค่ะ
สามเจ็ดห้า เจ็ดห้าสาม อย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
สลับฟันปลากันไป
ใช่ค่ะ
ส่วนเจ็ดหกศูนย์ศูนย์เจ็ดหกเอาไว้เป็นตัวรองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็กันไว้เพราะว่าหนูเห็นเนี่ยออกตัวรองออกบ่อยมาก
อ้อ
ตัวรองกับตัวเศษเนี่ยออกบ่อยมาก ไม่หลุดเลย รอบนั้นก็ออกสามตัวของตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง
ก็คือว่าเอาง่าย ๆ ออกในสูตร แต่ว่าจะตัวเด่นตัวรองนี่ให้ เอฟ ซี เอาไปดูอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ จับจับคู่ได้เลยแต่ว่าออกในในในตารางเนี้ย
เออ ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเลขเลขเนี้ยก็คือไม่หลุดเลยเอามาไม่
อืมในตารางนี้ไม่หลุดเลย
ใช่ค่ะไม่หลุดเลย
อืม
แต่ว่าย้ำนะคะ ให้ดูเป็นแนวทาง
เออ ครับผม
ย้ำให้ดูเป็นแนวทาง
แต่ที่ว่าพี่ ที่พี่ขิงคำนวณออกมานี่ ก็คือว่าใน ในตารางนี่ยังไม่หลุดเลย
ใช่ค่ะ
อืม หลัก ๆ ที่ ที่พี่ขิงพอจำได้งวดไหนครับ ที่มันถูกแบบตรง ๆ ที่สุดเลย
ก็มีอ่าสูตรนั้นก็จะมีแปดห้า
ครับ
แล้วก็เก้าหนูจำไม่ได้แล้วว่านั้นเอ่อที่นิวเอาไปนะเก้าเก้าหกหรือเก้าศูนย์นะ
อืม ที่มันออก
ที่มันออกตรงๆแล้วก็ศูนย์ห้าไง
ที่มันออกตรง ๆ อะเนาะ เออ ๆใช่
ศูนย์ห้า
ๆ ก็คือว่าออกตรง ๆ มาหลายงวดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
โอเค
แล้วสูตร สูตร หก ตัวเนี่ย มันก็คือจับ จับใน ในตัวตารางนี้ใช่ไหม หรือว่าเราทำคิดค้นขึ้นมาใหม่เลย
ก็จับในตารางแต่ว่าคิดค้นมันจะมีการเพิ่มหลักตัวเลขค่ะหลักตัวเลขแต่ว่าเลขก็ไม่หลุดไม่หลุดจากในตาราง
อ๋อ
แต่อาจจะไม่มีตัวไหนตัวหนึ่งเข้ามาผสมอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ค่อยหลุดในตาราง
อ๋อครับ
แต่อันนี้หนูลองดูว่าคำนวณมันได้หกตัวแล้วมันได้เท่าเนี้ยหนูก็เลยว่าลองดูเผื่อมันเข้าเพราะว่าแล้วมันก็ตรงกับเลขสามตัวเนี้ยด้วย
เออ อืม แล้วก็ หกแปดศูนย์ ก็คือเหมือน เหมือนอยู่ในตารางก็มีให้จับเหมือนกัน
มีค่ะมีมี
เออก็คือจับในตารางก็ได้นะครับ
มีเหมือนกัน ไม่แน่อาจจะออกรางวัลที่หนึ่งหก
เออ ก็เป็นไปได้เนาะ
หกแปดศูนย์หกศูนย์ห้า
เนาะ
ค่ะ
เพราะว่า สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง ก็ยังถูกตรง ๆ มาแล้ว
<laughs> ใช่
นะครับท่านผู้ชม เออ แล้ว แล้ว แล้วคุณแม่ท่านนั้นที่ว่าได้ แปดห้าสอง ก่อนที่จะได้ แปดหกห้า นี่ท่านมาจุดเลขธูปบ้างหรือยังครับ?
ยังเลยค่ะท่านยังไม่ได้มาจุดตอนนี้ท่านยังเอ่อไม่ได้ติดต่อมาแต่หนูคิดว่าท่านน่าจะได้ได้ได้ไม่น้อยเหมือนกัน
อืม
แต่ท่านยังไม่ไม่ได้ติดต่อมาเพราะว่าช่วงนี้ก็คือโทรศัพท์อะสายสายเข้าแล้วเวลาเขาทักข้อความมามันดัน
โอ
มันดัน้ข้อความมันตอบไม่ทันตอบไม่ทันแต่ว่าหนูอะอยากให้คนที่เข้ามาโทรเข้ามาขอเนี่ยก็คืออยากให้มาเรียนสูตรเอาเลยเพราะว่า
เออ อืม
บางที แอดมินแม่น้ำขิงเนี่ยไม่ไม่สะดวกในการรับสาย
อืมค่ะ
ใช่ ก็คืออยากให้เข้ามาศึกษาสูตรหรือว่ามาเรียนสูตรถอดสูตรเองได้เลย
อืม
ไปถอดที่บ้านได้เลยสูตรง่ายมากไม่ยากเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็อ่าจะวันนี้หนูก็จะมาบอกสูตรว่าสำหรับผู้เรียนสูตรเนาะก็คือท่านไหนที่เข้ามาเรียนสูตรเนี่ยก็คือสิ่งจะสิ่งที่จะได้ก็คือมีลูกแก้วว่านสาวหลงก็คือเป็นลูกแก้วหนุนโชคหนุนลาภนะคะแล้วก็ได้ตำราถอดสูตรตำราถอดสูตรเนี่ยก็คือเราจะอธิบายให้เป็นขั้นตอนขั้นตอนไม่ยากเลยสามารถคำนวณเองได้
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีบ้านฟ้าเป็นบ้านปิดก็คือสำหรับคนที่เรียนสูตรเท่านั้น
อ๋อ
ถึงจะได้อยู่ในกลุ่มแล้วก็ตัวหนูเอ่อตัวแม่น้ำขิงเนี่ยก็คือจะลงทำตารางทุกงวดจนกว่าจะเข้าใจและจนกว่าพ่อแม่จะคล่อง
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม แต่
ใช่แล้วก็อ่าปัจจัยส่วนเนี้ยที่ได้มาในการทำสูตรเนี่ยหนูก็เอามาช่วยช่วยสร้างอาสมค่ะก็คือทำร่วมร่วมบุญร่วมเป็นสะพานบุญทำให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาได้กราบไหว้
อืม ครับครับผม ก็คือที่ทำ ก็คือเอาไว้ให้คนที่อยากจะมาปฏิบัติ อยากจะมาหาความรู้
ใช่
ก็คือมาปฏิบัติที่นี่นะครับทำไว้เพื่อ
ใช่ค่ะใช่
เอฟ ซี ทางช่อง พ่อแม่พี่น้องที่อยากเดินทางมากราบไหว้องค์ปู่เนาะ อยากมาขอพรท่านก็มาได้เลยที่อาสมอโรคยานะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือเลขนี้ก็ได้แล้ว อันนี้เหมือนเป็นการมาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะเป็นการมาวงกลมให้พี่ขิงเนี่ย
ใช่ค่ะ
พี่น้ำขิงเนี่ยเน้นให้นะครับ อืม
แต่หนูชอบอะชอบไม่หลุดเลยไม่ไม่ปล่อยหลุดเลยตรงนี้
ครับครับผม แต่แอดมินเชื่อนะครับผมว่าถ้างวดนี้นี่ถูกตรงๆ คิดว่า เอฟ ซี ยังอยากจะได้สูตรอันนี้เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ คิดว่า
ต้องรีบเรียนนะคะถ้าอ่าเรียนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วเนาะจะอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็คือจะค่าเรียนจะปรับขึ้นเป็นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม อื
ใช่ค่ะ
ม ครับ ครับผม ก็คือถ้างวดนี้ปังเนี่ยก็น่าจะได้เฮกันหลายท่านเลยแหละเนาะ
อืมใช่ค่ะ
คิดว่านะครับท่านผู้ชม
ใช่
เนาะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือเลขหกตัวเนี่ยแปลกมากเลยเนาะ ส่วนน้อยนะครับที่จะมีคนทำเนาะเลขหกตัว
อันนี้ลองลองเฉยๆแต่ถ้าเข้าจริงๆก็โอ้ยพลุแตก
เออ อืมถ้ามีคนหยิบลอตเตอรี่ได้แล้วเอ้ยเนาะไม่อยากจะพูดถึง
อืม ค่ะ
ใช่
เลยเนาะ หกแปดศูนย์ หกศูนย์ห้า แล้วงวดนี้สัญจรด้วยเป็นงวดแรก มารอลุ้นกันว่าสูตรของพี่น้ำขิงนี่สัญจรจะเดินดีไหม
ใช่ ค่ะ
เออ ครับ แล้วตั้งแต่พี่น้ำขิงคำนวณมาเนี่ยเคยผ่านงวดสัญจรมาไหมครับ
อืมยังน่าจะยังนะคะ
โอ้ แสดงว่างวดนี้สัญจรของพี่น้ำขิงเป็นงวดแรกในในสูตรอันนี้เป็นงวดแรกที่เจอกับสัญจร
ใช่ ค่ะ
เออ ครับ ครับผม ให้ ให้พี่น้ำขิงเน้นย้ำให้หน่อยครับว่าตัวไหนที่พี่น้ำขิงชอบที่สุด
ก็มีหกศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็แปดหก
อืมหก
อันนี้คือคือไอ้สองสองตัว
ครับ
นะคะสองตัว
ตัวที่วงกลมก็คือ หกศูนย์ห้า
ใช่ค่ะ
เจ็ด ห้าสาม เนาะ เจ็ดห้าสาม หรือว่า สามเจ็ดห้า นี่แหละ เออ ตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะตัวเดียวกัน
อ่า แล้วก็ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด หกแปด แปดหก ศูนย์แปด แปดศูนย์ อย่างงี้เนาะ
ค่ะใช่
อืม
อันนี้ตัวเน้นย้ำสำหรับที่ชอบ
ครับ
แบบชอบมากๆออกมาจากยานตัวเองก็คือสามตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วที่พี่น้ำขิงบอกตัวรองที่มันมีเปอร์เซ็นต์จะออกเนี่ย ในตารางมีตัวไหนบ้างครับตัวรอง
ตัวรองหนูกลัวเป็นแปด <chuckles>
แปด
ใช่ค่ะแปดตัวรองหนูคิดว่าแปดกลัวออกแปดเพราะว่าตัวหนูเองก็ชอบแปดเหมือนกัน
อืม อืมแปดแปดอะไรครับพี่น้ำขิง
สามตัว จะเป็นแปดเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะแปดห้า
อืม แปดเจ็ดแปดห้า
แปดห้าใช่กันกันไว้ก็ยังดีแปดเจ็ดแปดห้านี่
อย่างงี้เนาะ เออ
แล้วก็มีแปดสามด้วยตัวหนึ่งนะคะ
มันแค่กัน ใช่ค่ะแปดสามแปดเจ็ดแปดห้ามันอาจจะจำนวนเยอะแต่เราก็ไปเลือกซื้อเอาก็ได้
อืม
ใช่ค่ะแปดห้าก็สวยแปดสามก็สวย
แต่ว่าเด่นนี่เด่นศูนย์กับเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเด่นคือศูนย์กับเจ็ด
อืม
หนูจะไม่ค่อยทิ้งศูนย์กับเจ็ดหรอกถ้าหนูจับคู่จริงๆก็ไม่ทิ้งศูนย์กับเจ็ด
ค่ะ
อืมเอาง่าย
ใช่ค่ะ
ๆ ว่างวดนี้วิ่งได้เลย ศูนย์ กับวิ่ง เจ็ด
ค่ะ
นะครับ เพราะว่า ศูนย์ นี่มี สาม ตัวในสูตร แล้วก็ เจ็ด นี่มี สอง ตัว
ถูกค่ะใช่
นะครับ อืม
งวดงวดนี้ไม่แน่หกศูนย์ห้าจะมาแรง
อ๋อยัง ครับ ครับผม ไม่แน่
หนูก็หยิบลอตเตอรี่และลอตเตอรี่ไว้สักประมาณหนูไม่ได้นับประมาณเจ็ดใบ
โอ้ หกศูนย์ห้า หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ศูนย์ห้าเนี่ยค่ะใช่ศูนย์ห้าเนี่ยประมาณเกือบเจ็ดน่าจะเจ็ดใบนะหนูไปดู
อืมประมาณประมาณ เจ็ด ใบ
ค่ะ
เออ ครับ แล้วก็เราสมควรจะกลับหัวไว้ด้วยไหม เก้าศูนย์ห้า ไว้สักตัวไหม?
ได้ค่ะได้กลับหัวก็ได้เก้าศูนย์ห้าเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม ครับ
แต่ว่าในตารางมันคำนวณแล้วมันไม่มีเก้าก็เลยไม่ได้เอาลงมาให้ใช่
อื ม ในตารางไม่มี เก้า แต่ว่ากลับหัวไว้หน่อยก็ดีเนาะ
ใช่ค่ะกลับหัวไว้ก็ได้
เออ เผื่อมันออก
เก้ากับ
เก้าศูนย์ห้า มาเดี๋ยวจะเสียดายอีก
<chuckles> ใช่แต่ก็ตัดสองตัวตัดสองตัวด้วยก็ได้
อืม เออ
ซื้อศูนย์ห้าของเอ่อรัฐบาลไทย
ครับ ครับผม
ซื้อของลอตเตอรี่ศูนย์ห้า
เออศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ เจ็ดห้า เจ็ดหก อย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ สามเจ็ด อย่างงี้ก็กันไว้ก็ได้ สอง ตัว เผื่อมันออก สอง ตัวใน สาม ตัวที่พี่น้ำขิงให้มาในสูตร สาม ตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อ ยังไงก็มาสรุปแนวทางตัวเลข เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ พี่น้ำขิงมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือเปล่าครับในคลิปนี้
ก็อ่าก็จะมีมาบอกแชร์บุญก็คือจะมีการจุดเทียนคำหนูก็ได้อธิบายตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็หลักสูตรในการเรียนสูตรก็คือหนูก็อธิบายไปแล้วหนูก็อยากจะให้มาร่วมสร้างบุญด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่อ่า คนที่เข้ามาเรียนหรือว่าคนที่มาร่วมจุดเทียนคำเนี่ยก็คือปัจจัยส่วนเนี้ยเราอ่ะจะมาทำอาสมค่ะ
อืม
อืม
ทำอาสมบูรณะอาสมให้สำหรับคนที่มาเข้ามากราบไหว้
ค่ะ
ครับ
จะได้เจอในสิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม จะได้ทำให้คนมาปฏิบัติจะได้มีโชคลาภด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืม นะครับ โอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางวันนี้มีพิเศษ มีเลข หก ตัวด้วยนะครับผม ไปยังไงก็ขอขอบคุณพี่ขิงมาก ๆ นะครับ
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ได้ยินหรือเปล่า
ค่ะท่านผู้ชมเป็นชุดเต็มนะคะ แล้วก็ตัวรองก็มีนะคะ หรือว่าจับเอาเองก็ได้ในตารางนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ปังๆรวยๆเด้อ
ครับ ก็